สาวขบเพาะเมืองแม่น้ำแควจบชีวิตอนาถหลังดูละครทีวีหัวใจสองภาคถูกหนุ่มชาวไร่อ้อยลูกจ้างของลุงดักปลุกปล้ำบีบคอจนแน่นิ่งแล้วชำเรายับใช้ก้อนหินทุบศีรษะเละก่อนเพ่นหนีแต่เวรกรรมก็ตอบสนองในฉับพลันจนมุมเพราะรอยเล็บเต็มตัว หนุ่มไร่อ้อยกลัดมัน ดักฉุดหลานสาวนายจ้างไปขืนใจยับกลางไร่อ้อย เสร็จแล้วทุบศีรษะด้วยท่อนอ้อยกลัวไม่ตายซ้ำด้วยก้อนหินทำหน้าตายย้อนกลับเข้าบ้าน ตำรวจเรียกตัวมาสอบพบร่องรอยมากมายยังปฏิเสธเสียงแข็ง ต้องรีบนำตัวส่งพิสูจน์โรงพยาบาลตำรวจถึงยอมรับสารภาพทำเพราะมีใจผูกพันอยู่นานแล้ว ค่ำของคืนวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่บ้านของนายสวัยเจ้าของไร่อ้อยจำนวนหลายสิบไร่ซึ่งต้องจ้างคนงานไว้คอยช่วยงานในไร่ถึงเก้าคน และในค่ำวันนี้หลังจากเสร็จภารกิจส่วนตัวกันเรียบร้อยแล้วบรรดาคนงานซึ่งมีบ้านพักอยู่ใกล้ๆกับบ้านของนายสวัย ที่ไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหน ต่างก็พากันมานั่งรอดูละครทีวีหัวใจสองภาคของวิกเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ ซึ่งเป็นที่นิยมของชาวบ้านตามเขตชนบทระหว่างที่หลายๆคนกำลังนั่งดูรายการข่าวเพื่อรอให้ถึงเวลาละครขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที ที่บ้านของนายสวัยก็มีรถจักรยานสองล้อแบบผู้หญิงวิ่งเข้ามาจอด โดยที่นางสาวสัญญาหรือน้ำหวานอายุสิบหกปี เป็นหลานสาวของนายสวัยเป็นผู้ขี่มาเพียงคนเดียว และในมือของสาวน้ำหวานนั้น ยังมีถุงขนมตาลติดมือมาให้นายสวัยผู้เป็นลุงอีกหนึ่งถุง จากนั้นนางสาวสัญญาหรือน้ำหวาน ก็ไปนั่งดูทีวีร่วมกับพี่สาวพี่เขยน้องชาย ที่เดินทางมาล่วงหน้ากับนายสวัย พร้อมลูกชายอีกทั้งคนงานอีกหลายคนในจำนวนนี้ก็มีนายบุญเรือนอายุ ยี่สิบ ปีรวมอยู่ด้วย ทั้งหมดนั่งดูรายการข่าวจนจบแล้วตามด้วยหนังการ์ตูนหลอกเด็กแต่ผู้ใหญ่ก็ชอบดูจากนั้นเวลาที่ทุกคนรอคอยก็เริ่มขึ้นเมื่อละครเรื่องหัวใจสองภาค ที่ทุกคนปรารถนาเฝ้าจะติดตามดูเริ่มออกอากาศละครฉายออกอากาศไปได้เพียงตอนเศษๆยังไม่ทันจะจบตอนที่สองด้วยซ้ำนายบุญเรือนซึ่งนั่งอยู่ที่ข้างประตูบ้าน ได้ลุกออกจากบ้านหายเงียบไป ไม่ย้อนกลับเข้ามาร่วมนั่งดูทีวีกับคนในบ้านอีกเลยกระทั่งละครเรื่องหัวใจสองภาคจบลง นางสาวสัญญาหรือน้ำหวาน จึงได้ชวนเด็กชายยอดน้องชายพากันซ้อนท้ายจักรยานกลับบ้าน ขณะที่นางสาวสัญญา ขี่รถจักรยานออกมาจากบ้านของนายสวัยไปได้เพียงหน่อยเดียวเท่านั้น นางสาวน้ำหวานก็นึกขึ้นมาได้ว่า ลืมหนังสือกุลสตรีที่ฝากนายสุวรรณ ลูกชายของลุงซื้อมาจากตัวจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อตอนกลางวันจึงขี่รถจักรยานย้อนกลับไปบ้านนายสวัยใหม่อีกครั้ง เมื่อได้หนังสือที่ต้องการแล้วนางสาวสัญญาจึงเรียกนายยอดน้องชายอีกครั้ง ยอดไปกลับบ้านกัน หนูยังไม่กลับหรอกพี่น้ำหวานกลับไปก่อนเถอะนะ เออก็ได้ แล้วพรุ่งนี้ไม่ใช่ตื่นสายอีกล่ะ นางสาวสัญญาเธอบอกน้องชายด้วยความโมโหนิดหน่อย จากนั้นก็ขี่จักรยานกลับบ้านคนเดียวตามลำพังหายเงียบไปตั้งแต่ตอนนั้นจนรุ่งเช้าของวันที่สิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นางสาวสัญญาก็ยังขี่จักรยานกลับไม่ถึงบ้านเสียทีทั้งที่บ้านของนายสวัยนั้น ห่างจากบ้านของนางสาวสัญญาเพียงประมาณแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้น และแล้วในเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าสิ่งที่นางสวิงผู้เป็นมารดาของนางสาวสัญญาหรือน้ำหวานกำลังเป็นห่วงอยู่ก็ได้ประจักษ์ขึ้นเมื่อมีชาวบ้านข้างเคียง วิ่งหน้าตาตื่นมาบอกว่า พบนางสาวสัญญาหรือน้ำหวานนอนตายกลายเป็นศพอยู่กลางไร่อ้อยของนางกิมเลี้ยง ก่อนที่จะถึงบ้านของนางสวิงเองประมาณหกร้อยเมตรทีแรกที่รู้ข่าวนางสวิงยังไม่มีใจเชื่อเท่าไหร่แต่พอวิ่งไปดูด้วยตาของตัวเองถึงกับทำให้นางสวิง ต้องโผผวาเข้าไปกอดศพของลูกสาวร้องไห้คร่ำครวญ สาปแช่งไอ้คนร้ายใจเหี้ยมอยู่ในที่พบศพนั่นเอง เวลาแปดนาฬิกาของวันเดียวกันนั้น ร้อยตำรวจโทณรงค์แก้วพลอย ซึ่งกำลังทำหน้าที่เป็นนายร้อยเวร อยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองกาญจนบุรีก็ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตายอยู่ที่กลางไร่อ้อยของนางกิมเลี้ยงอยู่ในตำบลจระเข้เผือกเขตอำเภอเมืองจึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ แล้วจากนั้นจึงพร้อมด้วย พันตำรวจโทวิชัยสุนทรกิจสารวัตรสอบสวนและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งเดินทางไปยังที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางลูกรังเข้าไร่ แยกจากถนนสายยางเกาะลำไส้ ลึกเข้าไปประมาณยี่สิบห้าเมตรครั้งแรกเจ้าหน้าที่พบกางเกงในสีแดงของผู้ตาย ตกอยู่เพียงตัวเดียว และมีรอยต้นอ้อยล้มเป็นทางคล้ายถูกของหนักลากทับ ผ่านเลยเข้าไปในไร่อีกประมาณสิบห้าเมตร พบศพของนางสาวสัญญาหรือน้ำหวานอายุสิบหกปีซึ่งเป็นราษฎรในตำบลจระเข้เผือกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีสภาพศพนอนคว่ำหน้า สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว นุ่งผ้าถุงลายขวางสลับดำแดงถลกขึ้นมาถึงต้นขา ที่หัวมีผ้าเช็ดตัวผืนเล็กสีขาวลายชมพูคลุมอยู่เมื่อเปิดออกพบบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งจนศีรษะแตกเป็นแผลฉกรรจ์ที่ลำคอมีรอยเขียวช้ำคล้ายถูกบีบและที่บริเวณอวัยวะ มีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดเจ้าหน้าที่พบท่อนอ้อยแตกหัก และก้อนหินมีคราบเลือดติดอยู่เช่นกันเชื่อว่าคนร้ายคงจะใช้ท่อนอ้อยและก้อนหินเป็นอาวุธทำร้ายนางสาวสัญญาหรือน้ำหวานตาย หลังจากที่ทำการชำเราเสร็จแล้วจึงได้เก็บของกลางต่างๆไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวน เจ้าหน้าที่ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อตอนหัวค่ำของคืนวันที่สิบสี่สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นางสาวสัญญาหรือน้ำหวานได้มานั่งดูทีวีที่บ้านของนายสวัยผู้เป็นลุงซึ่งมีบ้านพักอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุเพียงหนึ่งร้อยเมตรและกลับออกมาเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาที หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นหน้าอีกเลย กระทั่งมาพบศพในตอนเช้า อยู่ในที่เกิดเหตุดังกล่าว ในชั้นต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่านางสาวสัญญาคงจะถูกขืนใจแล้วลงมือสังหารตั้งแต่ตอนที่เดินทางกลับบ้าน หลังจากดูทีวีเสร็จแล้ว สำหรับคนร้ายคงจะต้องเป็นคนในบริเวณใกล้เคียง รู้จักกับผู้ตายไปอย่างดีถึงได้รู้ว่าผู้ตายจะเดินทางกลับบ้านในตอนไหนหรืออาจจะเป็นคนหนึ่งคนใดที่ร่วมนั่งดูทีวีอยู่ด้วยกันก่อนเกิดเหตุดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้เชิญตัวผู้ที่นั่งดูทีวีกันอยู่ในคืนนั้นและพวกคนงานลูกจ้างของนายสวัยทั้งหมดมาทำการสอบสวนปากคำ และจากการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ได้พบคำให้การของนายบุญเรือนอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นรัษฎรในตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี มีพิรุธน่าสงสัย จึงให้นายบุญเรือนถอดเสื้อผ้าออกหาร่องรอยต่างๆซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีหากนายบุญเรือนเป็นผู้ต้องหา และเจ้าหน้าที่ก็ได้พบรอยขีดข่วนตามตัวของนายบุญเรือนเต็มไปหมดที่สำคัญตรงบริเวณหัวเข่าทั้งสองข้างมีรอยถลอกคล้ายใช้เข่ายันพื้นดินเจ้าหน้าที่จึงได้คุมตัวแยกไปสอบสวนปากคำต่างหากคนเดียว นายบุญเรือนได้ให้การปฏิเสธ ทั้งที่มีร่องรอยอยู่เต็มตัวจึงได้นำนายบุญเรือนส่งให้แพทย์โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานครพิสูจน์ในวันเดียวกันนั้นซึ่งแพทย์ได้ให้การยืนยันว่า รอยขีดข่วนตามตัวของนายบุญเรือนเกิดจากเล็บมือของคนแต่นายบุญเรือนก็ยังให้การปฏิเสธต่อมาเจ้าหน้าที่ จึงได้นำตัวนายบุญเรือนและศพผู้ตายส่งโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งเพื่อที่จะทำการพิสูจน์ว่าคราบที่ติดอยู่ตามร่างกายของศพนั้นเป็นของนายบุญเรือนหรือไม่ ระหว่างที่นำตัวนายบุญเรือนเดินทางมานั้นนายบุญเรือน ได้ยอมเปิดปากรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนที่จะเดินทางมาถึงกรุงเทพจึงได้นำตัวไปควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองกาญจนบุรี เพื่อทำการสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งการสอบปากคำของนายบุญเรือนครั้งหลังได้ให้การรับสารภาพว่า ทำงานอยู่ในไร่ของนายสวัยเป็นเวลาสองปีเศษและได้เกิดมีใจชอบผู้ตายอยู่มานานแล้วพอดีในคืนวันเกิดเหตุได้ไปนั่งดูทีวีที่บ้านของนายสวัยอยู่ก่อนที่นางสาวสัญญาจะไปถึง และรู้ว่านางสาวสัญญา จะต้องอยู่ดูละครเรื่องหัวใจสองภาคจนจบแน่ จึงได้หลบออกไปดักรอผู้ตายอยู่ในที่เกิดเหตุก่อนที่ละครจะจบพอนางสาวสัญญาขี่รถจักรยานมาถึงที่เกิดเหตุเพียงคนเดียว จึงได้ทำการปลุกปล้ำแต่นางสาวสัญญาไม่ยอมเลยใช้มือทั้งสองขย่ำคอผู้ตายจนแน่นิ่ง แล้วก็อุ้มเข้าไปชำเราภายในไร่อ้อยตรงที่เจ้าหน้าที่พบกางเกงในของผู้ตายตกอยู่ หลังจากนั้นจึงลากผู้ตายเข้าไปในไร่อีกเพื่อให้พ้นสายตาผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา แล้วใช้ท่อนอ้อยตีหัวของนางสาวสัญญาจนท่อนอ้อยแตกละเอียดกลัวว่าจะไม่ตายแล้วเอาผ้าเช็ดตัวของผู้ตายคลุมหัวแล้วเอาก้อนหินทุบซ้ำไปอีกเมื่อแน่ใจว่านางสาวสัญญาตายแน่แล้วจึงได้หลบหนีกลับไปที่บ้านพักอีกครั้งหนึ่งจนถูกเจ้าหน้าที่เรียกตัวมาสอบและพบรอยขีดข่วนดังกล่าวต่อมาในตอนบ่ายของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ หลังจากที่นายบุญเรือนได้ให้การรับสารภาพต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วจึงนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ โดยเริ่มตั้งแต่ตอนที่นางสาวสัญญาผู้ตายและนายบุญเรือน ยังนั่งดูทีวีกันอยู่ในบ้านของนายสวัยจนกระทั่งถึงตอนที่นายบุญเรือน ใช้ก้อนหินทุบหัวผู้ตายเป็นการปิดปาก ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายปรากฏว่าในขณะที่กำลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพอยู่นั้น บรรดาญาติพี่น้องของผู้ตายเกิดความแค้นเป็นอย่างมากได้ตรงเข้ารุมประชาทัณฑ์นายบุญเรือนจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ต้องคอยกันตัวผู้ต้องหาให้อยู่ห่างๆจากญาติของผู้ตายอยู่ตลอดเวลา จนเสร็จสิ้นการทำแผนแล้วนำตัวผู้ต้องหา มาควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อรอส่งตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ